แจ้งข่าวดีวันนี้นะคะเคาะแล้วเงินช่วยเหลือเกษตรกร 6,000 ล้านบาท รับเงินรอบใหม่ รับรวดเดียว 2 งวด จะได้รับเงินวันไหน เกษตรกรกลุ่มไหนได้สิทธิ์ ฟังรายละเอียดในคลิปนี้ค่ะ ไปรับชมรับฟังข้อมูลข่าวสารพร้อมๆกัน ใครมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วย ใครที่กดติดตามกันแล้วไม่พลาดสิทธิประโยชน์ การแจ้งเตือน การแจกจ่ายเงินเยียวยาจากทางภาครัฐแน่นอนนะคะสำหรับในคลิปนี้ค่ะ ก็มาแจ้งข่าวดีให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรได้ทราบนะคะ ใครเป็นเกษตรกรบ้างแสดงตัวกันหน่อยนะคะ ล่าสุดทางรัฐก็ได้อนุมัติเงินช่วยเหลือ 6,000 ล้านบาทแล้วนะคะข้อมูลข่าวสารนี้นะคะจากเว็บไซต์กรุงเทพธุรกิจนะคะ โดยผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทยนะคะได้กล่าวถึงความคืบหน้าโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่ 4 นะคะ ว่าที่ประชุมคณะกรรมการบริหารโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่ 4 นะคะมีมติเห็นชอบ ราคาอ้างอิงในการประกันรายได้ตามชนิดยางและอัตราชดเชยรายได้ระยะที่ 4 ประจำเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนปี 2565 นะคะโดยราคาอ้างอิงของเดือนตุลาคมนะคะก็คือยางแผ่นดิบ 48 บาท 41 สตางค์ต่อกิโล น้ำยางสด 44 บาท 77 สตางค์ต่อกิโล ยางก้อนถ้วย 21 บาท 5 สตางค์ต่อกิโลนะคะและราคาอ้างอิงของเดือนพฤศจิกายนนะคะก็คือยางแผ่นดิบ 44 บาท 75 สตางค์ต่อกิโล น้ำยางสด 41 บาท 90 สตางค์ต่อกิโล ยางก้อนถ้วย 18 บาท 94 สตางค์ต่อกิโลนะคะ ทั้งนี้ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง 2 เดือนนะคะคำนวณจากราคาเฉลี่ยที่มีการซื้อขายยางผ่านตลาดกลางยางพาราของกยท.ในช่วงของวันที่ 1 ถึง 31 ตุลาคมปี 65 และช่วงวันที่ 1 ถึง 30 พฤศจิกายนปี 65 ค่ะการจ่ายเงินประกันรายได้ยางย้อนหลังเดือนตุลาคมและเดือนพฤศจิกายนรายละไม่เกิน 25 ไร่นะคะจะจ่ายพร้อมกันครั้งเดียว 2 งวดเลยนะคะซึ่งเมื่อคิดจากราคาอ้างอิงที่กำหนดแล้วรวมจ่ายชดเชยรายได้ให้ชาวสวนยางทั้งหมดกว่า 6,907 ล้านบาทนะคะข่าวดีเพิ่มเติมนะคะเขาได้บอกไว้ว่าที่ผ่านมานะคะกยท.ได้ประมวลผลและรวบรวมข้อมูลชาวสวนยางส่งให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.สำนักงานใหญ่ไปแล้วนะคะและในส่วนคณะทำงานกำหนดราคากลางอ้างอิงได้กำหนดราคากลางอ้างอิงเพื่อคำนวณราคาชดเชยรายได้ให้แก่ชาวสวนยางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะขณะนี้จึงอยู่ในกระบวนการของธกส.ที่จะดำเนินการพิจารณาเงินกู้และจ่ายเงินชดเชยประกันรายได้ให้แก่เกษตรกรชาวสวนยางต่อไปนะคะกำหนดการจ่ายเงินที่ชัดเจนนะคะเป็นเดือนไหนวันไหนนะคะเกดจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับข้อมูลข่าวสารดีๆนะคะในคลิปนี้นำมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังเพียงเท่านี้ค่ะมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์กันไว้ได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังข้อมูลข่าวสารจากเพจของเราแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ